สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับข้อมูลข่าวสารจากสำนักข่าวประชาชนภาคตะวันออก ท่านยังสามารถติดตามได้ทาง www.prachachonnews.com
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพัทยานะครับ วันนี้สำนักข่าวประชาชนศูนย์ข่าวภาคตะวันออกนะครับพาพ่อแม่พี่น้องชาวพัทยา มาเยี่ยมชมร้านอาหารคนเสื้อแดงนะครับ อยู่ถนนสุขุมวิทนะครับขาเข้า พัทยาก่อนถึงสถานีตำรวจทางหลวงพัทยานะครับ เป็นร้านซ้ออูปลาเผานะครับ เป็นร้านปลาเผาของคุณณรงค์ชัยคืนนะครับพร้อมกับเตาย่าง เตาแก๊สนะครับประหยัดพลังงานนะครับ แหล่งข่าวสำนักข่าวประชาชนนะครับประชาชนนิว .com คนพัทยา .com